We are God of Pie and today we are going to reaction bini Born to Win Thai version audio นะครับ
อืม
ก็ชาวฟิลิปปินส์ขอมานะฮะทุกคนว่าอยากให้เราสองคนมา reaction เพลงนี้ให้เขาหน่อยนะครับ มันเป็นแบบไทยเวอร์ชันนะครับเธอ
อ๋อเหรอ
อืม เราต้องน่าจะมีซับไตเติลหรือเปล่า
เขาร้องเองเหรอครับ
ใช่เขาร้องเอง
ใจฉันเข้าใจ
นี่ไง
ฉันเคยผ่านช่วงเวลาที่
โอ้
เก่งไหม
ชีวิตที่ต้องล้มลงในวันที่ไร้พลังที่จะต้องเดิน
เขาเป็นคนฟิลิปปินส์เหรอ
จุดตั้งตั้งที่ฉันเคยผ่าน
ใช่เขาเป็นคนฟิลิปปินส์
ทำให้วันนี้ฉันเข้าใจ
เก่งจัง
เก่งเนาะ
Gotta push harder ความผิดหวังทำให้ใจเราเข้มแข็ง แต่ก่อนนี้ฉันนั้น careless careless แต่วันนี้ฉันนั้น fearless fearless
เนื้อเสียงดีมาก เลยอะ
Don't stop yourself วันนี้ยังมีอะไรดีนั่นคือชีวิต
ใช่
But we won't stop, we won't stop. So let me hear it, I'm on it. วันไหนที่เราเอาชนะใจตัวเอง
โอ้
There's nothing we can do, do, do.
เออ
วันไหนที่ล้ม
เพอมากเลยอ่ะ
เออดี
ลงไปก็ใจตัวเอง There's nothing you can do, do, do.
They sing very well.
ไม่มีอะไรจุดไว้ให้เธอไปที่มีค่าวันใจไม่มีวันเวลา
Wow. Their pronunciation is very clear in Thai.
Cause baby you were born to win.
เก่งจัง
ใช่เก่งมากเลยอ่ะ
Listen up. เป็นไง
เป็นไง
เป็นกันจะโบยบันกันไปและจับมือไปด้วยกัน
อืม
แม้มันจะโหดร้ายก็ขอเวลาอีกไม่นาน
แม้มันจะโหดร้าย
ทุกทางทางที่ฉันเคยผ่านทำให้วันนี้ฉันเข้าใจ
ดีมากทุก คน
Gotta push harder ความผิดหวังทำให้ใจเราเข้มแข็ง
Born to Win
แต่ก่อนนี้ฉันนั้น careless careless แต่วันนี้ฉันนั้น fearless fearless Don't stop yourself วันนี้ยังมีอะไรดีนั่นคือชีวิต But we won't stop, we won't stop. So let me hear it, I'm on it. วันไหนที่เราเอาชนะใจตัวเอง
วันไหนที่เราเอาชนะใจตัวเอง
There's nothing we can do do do. วันไหนที่ล้มลงไปให้เขาว่าใจตัวเอง There's nothing you can do do do. ไม่มีอะไรฉุดไว้
ว้า
ให้เธอที่มีค่าพลังงานใจนั้นไม่มันลวนลาม
ดีเนาะ
Cause baby we were born to win.
เก่งมาก
ใช่
วันนี้หัวใจของฉันไม่กลัวฉันไม่กลัว
One two three four five six seven eight person.
ชีวิต เลือกไม่ได้
อืม
ชีวิตไม่ไว้ใจปัญหาไม่ไว้แค่ก็แค่ฝ่าฟันมันไปให้ได้ไปข้างหน้าขอแค่เพียงเราช่วยกันมันก็เป็นไปได้ วันไหนที่เราเอาชนะใจตัวเอง There's nothing we can do do do. วันไหน ที่ล้มลงไปก็ใจตัวเอง There's nothing you can do do do
สนุกเป็นจังหวะจังหวะสนุกสนุกอะไรเงี้ยเนาะจังหวะดี
ไม่มีอะไรฉุดไว้ ให้เธอแต่ที่มีค่าพลังในใจนี่ไม่มีวันเลือนลาง 'Cause baby we were born to win, we were born to win.
ๆเดี๋ยวนะ
พอจัง
ใช่
วันไหนที่เราเอาชนะใจตัวเอง
เพราะ
There's nothing we can do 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 วันไหนที่ล้มลงไปก็ใจตัวเอง There's nothing you can do do do
พูดพร้อมกันโซพูดพร้อม
ไม่มีอะไรจุดไว้
One two three.
ให้เธอ
So good from Thailand
So good from Thailand.
'Cause baby we were born to
At first, what do you think?
and and actually Scott Come
No, not that. Miss Universe บอกว่า
อ๋อ
um they sing very clear pronunciation.
สำหรับผมนะถ้าแบบไม่บอกว่าเป็นอ่าเป็นวงของฟิลิปปินส์
อืม
ก็คิดว่าเป็นคนไทยร้องเพราะว่าสำเนียงชัดมาก
กำลังดีมากเลยใช่
ใช่ คือเพราะมากเลยชอบตอนท่อนฮุกอะ
ใช่ อืมตือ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 ใช่ใช่
ไม่อะไรไม่มีวันเราชนะใจด้วย เพราะ
เนาะ
และจังหวะแบบ
อืม ก็จริงๆ BINI เป็นเกิร์ลกรุ๊ปแปดคนนะครับคุณผู้ชมจากค่าย B A B S C B N Star Music ของฟิลิปปินส์นั่นเองเนอะซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วใน Southeast Asia เราอะกระแสของป๊อปอะเริ่มมาแล้ว ฟิลิปปินส์เนี่ยเขานำเราไปก่อน เขามี เอส บี ไนน์ เขามี บี จี วาย โอ แล้วเขามี BINI แล้วเขาก็กำลังมาแรงในเรื่องของ T เอ่อ P-pop นะครับผมแล้วก็เกิร์ลกรุ๊ปของเขาด้วยเนาะแล้วตอนนี้บ้านเราก็กำลังมาแล้วแล้วก็กำลังมาแรงแล้วทำได้ดีด้วยฉะนั้น
ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งฝั่งเพื่อนบ้านเราแล้วก็ประเทศของเราด้วยนะครับผมขอให้ประสบความสำเร็จในการทำเพลงเดี๋ยวเราจะมา reaction วง BINI กันต่อเนาะในอนาคตนะครับผม Thank you for today watching us until the end of this video. We are so happy and this is uh God Day Off.
Goodbye.
Goodbye and see you next video. We are happy with this video and we hope you guys enjoy with our reaction.